สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะหรือว่าอยาก support ชากาแฟตามนี้เลยนะคะใต้คอมเมนต์เลยนะคะและที่สำคัญใครอยาก add ไลน์ดูดวง add ตามนี้เลยนะคะถึงวันที่13พฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะและมีท่านหนึ่งที่โอนเงินมาแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ add ไลน์รบกวน add ไลน์มาหาแม่หมอหน่อยนะคะถ้าอยากจะดูดวงนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะนี่คือนะคะเช้านี้แน่นอนนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านเราเลยตั้งชื่อ random ว่า ในเวลานี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักและชื่นชมนะคะในสิ่งใดในตัวคุณท่านนะคะกำลังจะช่วยเหลือคุณในรูปแบบใดเพราะตอนนี้คุณเก่งคุณเข้มแข็งมากขึ้นแล้วนะคะในเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นว่าคุณเข้มแข็งคุณเก่งมากท่านชื่นชมในตัวคุณมากๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงความแข็งแกร่งความทนทานความอึดความทนของคุณนะคะทำให้ท่านต้องมาโปรดมาชื่นชมคุณสายตาของท่านทุกพระองค์จับจ้องมาที่คุณท่านมีอะไรจะช่วยเหลือคุณในรูปแบบใดคะณช่วงเวลานี้มาเลยค่ะนะคะตอนนี้เวลานี้เช้านี้ถ้าคุณขับรถไปทำงานก็เตรียมรับข่าวดีจากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตอนนี้ท่านอยู่กับคุณท่านรักและเอ็นดูคุณท่านชื่นชมในความสามารถที่คุณมีความอึดถึกทนนะคะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานั่นเองค่ะเจอ <laughs> แม่หมออึดถึกทนนี่เป็นคำชมหรือคำด่าใช่ไหม บางคนบอกแม่หมอเป็นคำชมหรือคำด่าใช่ไหมคะเป็นคำชมค่ะคุณมีความเก่งนั่นเองนะคะเหมือนแม่หมอนี่ค่ะแม่หมอก็อึดถึกทนเหมือนกันนะคะมาค่ะท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ นับจากนี้ก้าวไปชีวิตใหม่ๆของคุณเส้นทางใหม่ในชีวิตคุณเส้นทางทางการเงินโอ้ยโทษค่ะเส้นทางทางด้านการงานของคุณนับจากนี้คุณจะเห็นช่องทางใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆของคุณคุณจะไม่เหนื่อยอีกแล้วนะคะเหนื่อยวันนี้นี่คือ Ten of Wands การเหนื่อยของคุณมันสิ้นสุดลงแล้วค่ะตอนนี้คุณเข้าไปสู่เส้นทางที่ไม่มีใครรู้ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางใหม่เป็นเส้นทางที่จะนำพาโอกาส เข้ามาสู่ในชีวิตคุณนั่นเองความเหนื่อยในเรื่องการงานมันจบลงแล้วค่ะนะคะแล้วมันกำลังก้าวไปสู่สิ่งที่ดีในชีวิตในเรื่องการงานหนทางใหม่ๆที่คุณได้เจอคุณทรัพย์ทางด้านการงานช่องทางที่อุ้ย เมื่อคุณได้เจอขุมทรัพย์นะคะทางด้านการงานแบบนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆท่านจะชี้ช่องทางนะคะให้กับคุณได้รับโอกาสใดคะณช่วงเวลานี้นะคะท่านจะชี้ช่องทางให้คุณได้รับนะคะด้านใดคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้คุณปล่อยวางได้แล้วถ้าคุณเป็น นะคะ Queen of Cup ถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณแม่ที่มีลูกนะคะนับจากนี้ความสุขของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาหาคุณภพตนุของคุณคุณเป็นกังวลเรื่องลูกของคุณใช่ไหมคะคุณเหน็ดเหนื่อยเรื่องลูกของคุณใช่ไหมนะคะนับจากนี้นะคะคุณปล่อยวางได้แล้วเพราะอะไรคะชีวิตคุณกำลังจะมีความสุขและถ้าคุณอยากมีความสุขมากมายก่ายกองคุณอย่าลืมนะคะไปปล่อยนะคะไปปล่อยสัตว์ลงน้ำนะคะปล่อยอะไรก็ได้นะคะแล้วคุณจะได้รับแต่ความสุขแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้งนะคะบารมีของคุณมีแต่คนอยากเสน่หาคุณมีแต่คนอยากนะคะอยากให้คุณเป็นภรรยานั่นเองนะคะถ้าใครโสดนะนับจากนี้นะคะคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นคุณเป็นคนมีพรสวรรค์นะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะแล้วนำพรสวรรค์นับจากนี้คุณจะไม่ทุกข์คุณจะไม่อ่อมคุณจะไม่ยมอีกแล้วสิ่งที่นะคะคุณแบกไว้ทั้งหมดนะคะมันจะเลือนหายไปนับตั้งแต่นี้เตรียมรับความสุขให้กับตัวเองได้แล้วค่ะคุณกำลังจะเปลี่ยนเป็นคนที่มีเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนั่นเองนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านกำลังจะมามอบช่วยเหลือคุณในรูปแบบทางด้านความสุขและการงานนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน The Magician ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณมีพลังอำนาจมหาศาลคุณจะกลัวสิ่งใดเล่านี่คือ The Magician นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นดินน้ำลมไฟคุณปรารถนาสิ่งใดนะคะไฟในใจคุณดวงจิตของคุณสามารถเนรมิตได้ The Magician คือความรู้ความสามารถนะคะคุณอยากได้เงินคุณอยากได้ความสำเร็จคุณอยากประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะเป็นตัวของตัวเองแล้วดึงดูดสิ่งถ้าคุณปรารถนาจะมีเงินคุณก็คิดว่าคุณมีเงินแล้วถ้าคุณปรารถนาว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณปลูกนะคะคุณปลูกต้นไม้ชนิดใดอยู่ในกายคุณนั่นเองนะคะพลังแห่งจิตใต้สำนึกคุณปลูกสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นนั่นเองค่ะนี่ค่ะดูที่ใจตัวเองนะคะถ้าตอนนี้ใจของคุณบอกว่าวันนี้คุณจะมีความสุขมันก็มีความสุขวันนี้คุณจะมีความทุกข์มันก็มีความทุกข์นั่นเองนะคะแต่ตอนนี้ คุณได้เข้าใจสัจธรรมของโลกมากขึ้นแล้วนั่นเอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาหาคุณ ท่านรักและชื่นชมของคุณที่คุณแก้ไขสถานการณ์ในครั้งนี้ได้สำเร็จนั่นเองค่ะ ท่านยิ้มรับคุณเลยนะคะ ท่านรักและเอ็นดูคุณมาก ถ้าท่านไม่รักและเอ็นดูคุณ ท่านจะไม่ชี้ช่องทางให้กับคุณแน่นอน สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างความเหน็ดเหนื่อย เพื่อก้าวไปสู่ภูเขาอันใหญ่ เหมือนคุณได้ไปเจอภูเขาลูกใหม่ในชีวิตคุณแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Temperance คุณ balance ชีวิตของคุณได้เลยค่ะนะคะ ความสุขครั้งใหม่นะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณเปลี่ยนแปลงพลังงานจากลบๆนะคะ จากความอ่อมความยมได้แล้ว balance ชีวิตได้แล้วเหมือนคุณเล่นโยคะ การเล่นโยคะทำให้สุขภาพกายและสุขภาพใจดี นี่แหละค่ะคือนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับมาท่านมามอบให้คุณ ท่านมาเปลี่ยนแปลงให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ท่านมาช่วยเหลือคุณในรูปแบบการงานและความสุขในครอบครัว คุณปล่อยวาง เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวาง เมื่อนั้นนะคะ ความสุขจะเข้ามาหาคุณโคตรเร็วค่ะ ไม่ต้องนับวัน ไม่ต้องนับเวลา คุณปรารถนาสิ่งไหน คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา เพราะขึ้น The Magician นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Six เดี๋ยวนะคะ Six ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Six of Swords พัฒนาตัวเองค่ะ ก้าวไปสู่จุดใหม่ๆนะคะ ถ้าจุดตรงนี้นะคะ มันทำให้คุณอ่อมคุณยม คุณเร่งพัฒนาตัวเอง ก้าวไปสู่จุดใหม่ๆ เห็นไหมคะ นักกีฬาหลายคน เขาได้ที่หนึ่งแล้ว แต่เขาก็ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เขาจะต้องครองที่หนึ่ง ครองที่หนึ่งให้ยาวนานที่สุดนั่นเองนะคะ นี่คือ Six of Swords นั่นเองนะคะ การพัฒนาตัวเองก้าวไปสู่จุดใหม่ๆ จุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เมื่อคุณประสบความสำเร็จในจุดจุดหนึ่งแล้ว คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ไปสู่อีกจุดจุดหนึ่ง สมมุติว่าคุณได้รับตำแหน่งหัวหน้า ถ้าคุณอยากเป็นนะคะ CEO อยากเป็นบอส คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองจริงไหมคะ นั่นแหละค่ะ ท่านมาบอกคุณเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงโยกย้าย สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเวลานี้ท่านชื่นชมในตัวคุณมากที่คุณ balance ตัวเองได้ดีขนาดนี้ ดีแบบไม่น่าคาดคิดว่าคุณจะทำได้ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นะคะ เป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหน เป้าหมายที่คุณคาดไว้ ท่านมาบอกว่า เดือนกรกฎาคมนะคะ The Chariot เดือนกรกฎาคม คุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องราวนั่นเองนะคะ เป้าหมายที่คุณวางไว้ทุกเรื่องราวจะประสบความสำเร็จนะคะ และจะเป็นรูปเป็นร่างนั่นเองนะคะ ช่องทางที่คุณปรารถนาท่านส่งมาให้คุณแล้ว หรือบางคนนะคะอาจเร็วกว่านั้นไม่เกิน 6 วันนี้นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะได้เร็วมากนั่นเองนะคะ แต่ถ้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นราชการนะ คุณอาจจะนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นท่านอยากบอกอะไรคุณอีกคะ ให้คุณตั้งรับหรืออะไรอีกคะ สิ่งที่คุณจะได้มานะคะ ท่านชื่นชมท่านมาช่วยเหลือทางด้านการงานของคุณ ให้คุณได้พัฒนาต่อค่ะ สเตทขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะ ในเรื่องการงานคุณไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้คือการเปลี่ยนผ่านในชีวิต แล้วคุณจะมีโอกาสนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งเลยค่ะนะคะ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เจ้านายเอ็นดูคุณมากนะคะ คุณเป็นคนที่สู้การสู้งาน เป็นคนเข้มแข็ง ถ้าคุณเป็นคุณแม่นี่โอ้โห สู้ทุกอย่างเพื่อลูกเลยค่ะ สู้ทุกอย่างเพื่อลูก ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีความสุข ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกนะคะ ได้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ คุณแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ แล้วมีหรือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ช่วยคุณ นี่คือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โคตรเอ็นดูคุณเลยนะคะ ถ้าเป็นคุณแม่นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสด คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ เจ้านายเอ็นดู แต่เพื่อนร่วมงานคุณอาจจะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ชอบใจนัก เพราะว่าเจ้านายเอ็นดูคุณนั่นเองค่ะ มาต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ Queen of นะคะ Queen of Wands นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ตำแหน่งการงานของคุณ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ คุณไม่ได้ประจบเจ้านายนะคะ มาด้วยความสามารถของคุณล้วนๆ มาด้วยความสามารถของคุณล้วนๆนะคะ ถ้าคุณมีสภาวะจิตใจที่ดี สิ่งดีๆ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณนะคะ ในเวลานี้ที่ท่านรักและชื่นชมคุณ ท่านมาช่วยเหลือคุณ ให้คุณได้ปลดล็อก balance ในเรื่องตัวเอง ในเรื่องครอบครัวของคุณ นับจากนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงาน ลูกของคุณก็จะนะคะ สอบติดนั่นเองนะคะ สิ่งที่ลูกคุณเพียรพยายาม หรือคุณบากบั่นเพื่อลูกของคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกของคุณ ถ้าคุณอยากให้ลูกคุณสอบติด ลูกคุณก็จะสอบติดนั่นเองนะคะ เพราะขึ้นอะไรคะ ขึ้นราชินีถือไม้เท้า แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ นับจากนี้คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว Temperance เห็นไหมคะ Temperance พร้อมกับตรงกับ The Wheel of Fortune มาเพื่อยืนยันว่านับจากนี้ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่เกิน 6 วันนี้ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาโชคลาภเงินทองความสุขของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นั่นเองนะคะ ความสุขของคุณนะคะ The Wheel of Fortune มาถึงคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดโชคลาภดาวราหูย้ายแล้ว และมันจะดียิ่งขึ้นเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนและนะคะ คนราศีมีนนะคะ คนราศีมีนหรือว่าไม่ใช่คนราศีมีนและนะคะ ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 19 เป็นดาวตีเทพครบทั้ง 3 ดวง พอดาวตีเทพย้ายทั้ง 3 ดวงชีวิตคุณยิ่งจะเจิดจรัสไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีไหนก็ตามนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ชนะแล้วเว้ย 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 ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ คุณกำปั้นแล้วคุณบอกว่าได้รับอิสระแล้วเว้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ที่พูดไม่เพราะ มีอิสระแล้วเว้ยนะคะ มีความสุขแล้วเว้ย ปลดล็อกทุกอย่างแล้วเว้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะตะโกนก้องฟ้าแบบนี้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าดวงชะตา Temperance และ The Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าไม่เกิน 6 วันชีวิตของคุณนะคะ อย่างช้า 6 สัปดาห์ นั่นเอง 6 สัปดาห์ก็เดือนกรกฎาคมที่เราบอกนั่นเองนะคะ อย่างช้า 6 สัปดาห์ คุณจะได้รับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเองนี่คือท่านจะมาช่วยเหลือคุณภายในปีนี้นั่นเองนะคะ อย่างเร็วก็คือ 6 วัน อย่างช้า 6 อาทิตย์ หรือ 6 สัปดาห์ นั่นเองก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บารมีของคุณก็จะเกิดนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบบรรจุได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนสิงหาคมนั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนโอกาสทางเลือกแล้วเมื่อนี้นะคะ เมื่อโอกาสมันมาถึงนะคะ ทางเลือกหลายทาง Chariot ตั้งเป้าหมายให้แน่วแน่นะคะ ว่าทางเลือกของคุณ คุณตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าคุณอยากได้อะไร เพราะตอนนี้นะคะ เมื่อเดือนกรกฎาเข้ามาถึง มันจะมีทางเลือกให้คุณได้เลือกมากมาย นั่นเองความสุขจะเข้ามาหาคุณจักรวาลส่งตรงวันที่ 7 เดือน 7 ค่ะ วันที่ 7 เดือน 7จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ นั่นเองให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณรัก และถามจิตใจคุณ ถ้าคุณชอบอันไหน สิ่งนั้นจะเป็นของคุณแบบถาวรต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้การเงินของคุณนะคะ คุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงิน คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือตำรา นี่คือนะคะ เขาเรียกว่าขุมทรัพย์นะคะ แผนที่แห่งคลังสมบัติของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว นี่คือแผนที่นะคะ คุณได้ก้าวไปสู่นะคะ แผนที่ของขุมทรัพย์คลังสมบัติของคุณแล้ว แล้วคุณจะได้เห็นโชคลาภทางด้านช่องทางทางด้านหาเงินของคุณใหม่ๆจะเริ่มเกิดขึ้นเพจนะคะ Page of นะคะ Wands แล้วก็ Page of Pentacles นั่นเองนะคะ การเงินของคุณนะคะ จะมีคนมาชี้ช่องทางให้คุณได้นะคะ ได้เจอขุมทรัพย์ทางด้านการเงินของคุณเร็ววันนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ นับจากนี้ Knight of Pentacles นะคะ รวยเรื่อยๆรวยเรื่อยๆรวยฉ่ำๆถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ประดับยศนะคะ ได้ประดับยศแล้วก็เงินเดือนก็จะเพิ่มพูน ถ้าคุณเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นนักธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ เงินจะเข้ามาจะหลั่งไหลเข้ามา ยิ่งคุณได้ตำรานะคะ ได้ศึกษาหาข้อมูล balance ชีวิตตัวเอง นับจากนี้ชิลค่ะนะคะ ชิลดูดิค่ะ นี่ค่ะ นั่งอยู่ใต้นะคะ นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วมีเหรียญไปจิบไวน์เบาๆ นั่นเองแล้วก็คุณจะทำงานตอนไหนก็ได้ ความสุขของคุณเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วค่ะ นับแต่นี้นั่นเองนะคะ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน มันจะเปลี่ยนผ่านเร็วมาก ความสุขของคุณนะคะ ความสำเร็จของคุณ นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ และครอบครัวคุณค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ คุณจะมีโชค โชค Temperance โชคลาภทางด้านการเงิน โชคซ้อนโชคนะคะ คุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงิน นี่คือหนึ่งเหรียญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะมีโชคแบบฟลุกๆคุณจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆนั่นเองนะคะ ไม่เกิน 6 วัน ไม่เกิน 6 วันค่ะ ทุกคน หรือ 6 สัปดาห์นั่นเอง บางคนจะได้เร็วกว่านั้นนั่นเอง นี่คือนะคะ โชคลาภร่วงลงมาบนฟากฟ้า ถ้าคุณอยากจะได้ค่าโปรเจกต์นะคะ ค่าขายที่ขายทางคุณก็จะได้นะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ แต่โชคลาภเนี้ยขึ้นอยู่กับวาสนา คุณมีพลังงานที่ดีนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านรักและชื่นชมคุณ ท่านจะมาช่วยเหลือคุณในรูปแบบการงาน ชี้ช่องทางให้คุณได้เจอขุมทรัพย์ทางด้านการเงินล้วนๆ นี่คือขุมทรัพย์ของคุณขายที่ขายทาง แล้วก็โชคลาภแบบฟลุกๆอยู่ดีๆ คุณไม่เคยนะคะ จะมีโชคกับเขาสักที ปีนี้เป็นปีโชคลาภทำอะไรคุณก็เจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ Judgment สิ่งที่คุณปรารถนา มันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะเป็นอิสระเสียทีคุณอยากจะไปไหนคุณก็ไปนี่คือคำพิพากษาจากจักรวาลสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับอิสระทุกสิ่งทุกอย่างช่วงเวลาอันใกล้นี้นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาอวยพรให้กับคุณมาช่วยเหลือคุณในด้านการเงินมาชี้ช่องทางให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะและการงานของคุณด้วยนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ3 ดาบ ท่านจะมาปลดล็อกให้คุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะ3 ดาบครั้งนี้คุณจะไม่นอนสมอยู่ในห้องนอนอีกต่อไปแล้วความผิดหวังเสียใจความอ่อมความยมท่านจะมอบไขกุญแจเห็นกุญแจไหมคะกุญแจตำรานะคะหนังสือไดอารี่ของคุณนับจากนี้คุณจะมีแต่โบยบินคุณจะได้รับอิสระคุณจะไม่อ่อมคุณจะไม่ยมเนี่ยค่ะคุณไม่มีคุณอยู่ในห้องนอนอันโทรมอันที่มีแต่ความอ่อมความยมอีกต่อไปนั่นเองห้องนอนไม่ได้โทรมนะคะแต่พลังงานความทุกข์ของคุณมันอยู่ในห้องนอนนะคะนับจากนี้คุณจะ wake up นะคะตื่นจากที่นอนแล้วพลังความสุขของคุณจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณนะคะความอ่อมความยมจะไม่มีอีกต่อไปแล้วคุณจะสวยคุณจะมีออร่าคุณจะมีสง่าคุณจะหล่อคุณจะ handsome คุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะเลิกเศร้าไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนไม่ต้องแบบโอเพียอะไรแบบนั้นไม่มีอีกต่อไปแล้วค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเกิดมาเพื่อกันและกันนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายเป็นคุณพ่อนะคะที่คุณทุกข์คุณมีปัญหาไม่ว่าคุณพ่อหรือคุณแม่คุณเกิดมาคู่กันจริงๆคุณกังวลเรื่องลูกคุณแน่เลยนะคะเพราะนี่คืออะไรคะ ราชาถือถ้วยนะคะนับจากนี้ถ้าคุณเป็นกังวลเรื่องลูกหรือเรื่องการงานของคุณคุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะลูกคุณจะนำพาความสุขมาให้คุณลูกคุณจะสอบได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้วนี่คืออะไรคะคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะนะคะลูกคุณศรัทธาในตัวคุณลูกคุณมีคุณเป็นแบบอย่างนับจากนี้คุณจะสร้างความสุขให้กับครอบครัวของคุณถ้าธุรกิจการงานคุณจะเห็นช่องทางในการทำมาหากินของคุณนะคะสิ่งที่คุณวางแผนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะไม่ว่าคุณไปเจรจาต่อรองกับใครดวงของคุณเปิดแล้วคุณจะไม่อ่อมไม่ยมอยู่ในห้องนอนของคุณอีกต่อไปนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเข้ามาช่วยเหลือคุณเพราะว่าท่านเห็นว่าพลังกายพลังใจของคุณได้ฟื้นตัวแล้วนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Death จบแล้วค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ The Death นะคะ ผู้มาทวงชะตาวิญญาณของคุณ The Death โคตรดีเลยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ นี่คือทูตที่มาสื่อทูตแห่งดวงวิญญาณนะคะ มาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ที่จริงมันจบตั้งแต่นะคะ เดือนพฤศจิกาแล้วค่ะ แต่ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ ท่านมานะคะ ตัดมนต์ดำออกไปจากชีวิตคุณ สิ่งไหนอุปสรรคปัญหาเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้เมื่อคุณได้เรียนรู้จังหวะชีวิตของคุณแล้วนะคะ เมื่อเงาดำเงาราหูหรือว่านะคะ สิ่งใดที่คุณได้นะคะ ได้เจอมาสิ่งนั้นกำลังจะมาลายหายสิ้น จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองต่อค่ะ ดูให้พี่เท่ ทุกคน ทุกคน ทุกคนทำไมแม่หมอหัวเราะรู้ไหมคะ เพราะว่า มันจะเหมือนเข้าข้างแม่หมอเองอะค่ะนะคะ มันเหมือนแบบจะเข้าข้างแม่หมอ มันเหมือนแบบว่าเนี่ย มีแม่หมอมาสื่อนะ นี่คือสื่อของแม่หมออะไร แม่หมอก็ไม่อยากเข้าข้างตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการสื่อจากแม่หมอนะคะ แล้วก็สื่อนี้เป็นสื่อที่แท้จริงนั่นเองนะคะ สื่อจากแม่หมอเพื่อมาเปลี่ยนดวงชะตาของคุณ นี่คือดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว นั่นเองนะคะ สื่อจากแม่หมอโดยแท้ทรูนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ที่จริงแม่หมอก็ไม่อยากเข้าข้างตัวเองนะคะ แต่มันไพ่ออกมาแบบนี้นั่นเอง แล้วแต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อได้แต่อย่างงมงาย จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นี่คือแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณ balance จิตใจคุณได้แล้ว และที่สำคัญคุณมีสัมผัสพิเศษด้วยนั่นเองนะคะ คุณสามารถสื่อกับ อะไรหลายๆอย่างได้ อย่างที่คนอื่นสื่อไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ช่วงจังหวะเวลานะคะ Hanged Man นะคะ คิดทบทวน รอจังหวะเวลา คุณรอเวลานี้มานะเนิ่นนานแล้ว และสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกมาสื่อกับคุณเวลานี้ ท่านรอคอยให้แม่หมอ อันนี้เราพูดแบบนี้นะคะ ท่านรอคอยให้แม่หมอมาเปิดไพ่นี้นานแล้ว มาตั้งหัวข้อนี้นานแล้ว แต่ยังไม่ถึงจังหวะเวลา เมื่อถึงเวลาจังหวะนี้มาถึงคุณ เมื่อคุณได้รับเมื่อไหร่ เมื่อคุณได้เจอสื่อนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าโอกาสของคุณ จะเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่เกิน 3 วัน ไม่เกิน 6 วัน ไม่เกิน 3 สัปดาห์ ไม่เกิน 6 สัปดาห์ ชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆ มันจะเปลี่ยนเร็วมากนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ สื่อนี้นะคะ ท่านบอกว่าที่จริงอ่ะ จังหวะโอกาสอ่ะ มันมานานแล้วค่ะ แต่ว่าดวงบางคนก็ยังไม่ถึงนะคะ แล้วนี่วันนี้เป็นวันดี เช้านี้เป็นวันดี แม่หมอมาสื่อให้ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนาบังเกิดขึ้นกับคุณ ณ เช้าวันนี้ หรือวันไหนที่คุณเข้ามาดู คุณก็เจอในวันนั้น การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ยทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ยทุกคนดีมาก ดี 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 นะคะ ดีที่สุดนะคะ ปิดจบแบบสวยงามนะคะ คุณจะได้งานใหม่ๆนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ธุรกิจใหม่ หรือว่าใครตกงานอยู่ หรือว่าใครซึมเศร้าหรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะได้รับอิสระ ธุรกิจงานใหม่ของคุณจะประสบความสำเร็จ มันจะเป็นดั่งใจหมายเงินทองจะนี่เงินทองนะคะ การเงินทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณแล้ว ความสำเร็จครั้งใหม่ โอ้โห ลอยมาหาคุณเหมือนปาฏิหาริย์อยู่ดีๆ คุณก็ได้เจอแจ็คพอตด้านการเงิน อยู่ดีๆ คุณก็เจอแจ็คพอตทางด้านการงาน อยู่ดีๆ คุณก็เจอแจ็คพอตทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ไพ่โคตรตอบโจทย์ดีมาก ตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่ใบสุดท้ายท่านบอกว่าไม่ต้องเปิดอีกนะคะ ไม่ต้องเปิดอีก เพราะว่าไพ่นี้คือไพ่ที่ตอบโจทย์ที่ดีที่สุด Ace of Wands นะคะ ธุรกิจงานใหม่จะนำพาให้คุณมีเงิน มีทรัพย์ มีสิน มีทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนมัน เขาเรียกว่าเหมือนเล่นกล เหมือนมายากลอยู่ดีๆ จะมาก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นนะคะ เงินทองนะคะ ทรัพย์สินที่คุณปรารถนา มันอยู่นะคะ มันอยู่ตรงหน้าคุณเลย และนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ นี่คือสื่อจากนะคะ ที่ท่านมาสื่อณครั้งนี้ มาสื่อโดยไพ่ครั้งนี้ สื่อให้คุณได้รู้นั่นเอง ถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งที่ The Magician อยู่ตรงนี้ก็คือสภาวะจิตใจ และตอนนี้สิ่งที่คุณจะปรารถนาโชคลาภเงินทองนะคะ ทรัพย์สินบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเกิดอยู่กับคุณ อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ท่านมา support คุณทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาใน 3 วัน หรือ 6 วัน หรือ 3 สัปดาห์ 6 สัปดาห์ จะเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับพลังงานจิตใจของคุณนั่นเอง นี่คือสื่อจากนี่ท่านมาบอกเลยว่าจากไพ่แม่หมอนี่แหละค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ